ดอูบักกะตูสวตนดีตูคนงามตอนละเม่นความดีความดีไปตูงามตูกูเจ้าเลยว่าเม่นคือขี่ไก่ปุกกะตูบาปตูวินยกขึ้นมาให้เห็นกับตาบ่อยบ่อย ฟอดหนาห่านมิแต่โตบุญมิแต่นั่งฟ้าฟอนงามๆเยี่ยมใส่กันไปพร้อมเด้อแม่เด้อเอาแม่ออกคือสิงามแต่เดียวเดียว เอาเอลดีดีเอลดีดี เอาฮันนี่กะโตบาปนั้นเด้อพอกระเบียบอยากเลือมานค่อยน้ำหลางเด้อละแม่นน้ำผาหันน้ำผาผู้น้ำระดึงน้ำจองน้ำจองผู้น้ำจองน้ำจองผู้น้ำจองค่อยน้ำตื่นเด้อละแม่นน้ำยองน้ำยองเราว่าให้สุขหูสมฤทธิ์องค์พุทโธเพื่อนว่าให้หยาดว่าให้เบียนให้พานให้พระจะไปไก่กับมันหันเดิมพอละมาอะไรน้ำทันน้ำทันละคุณนั่นต้องแย่มันต้องขาพ่อเจ็บพ่อเจ็บไปลงหมออบายตูบาปนี่ใหญ่หลายใหญ่หลายบ่มีแนวเปรียบตีนของมันละเด้อแม่นนั่นเหยียบนั่นเหยียบปืนปาแต่พี่ก็มาลูกลูกอีไว้ถึงสามภูบสามภูบสามภูบหอดเดิมพ่อพระภูมิขนบกันนบอินป่าเทวาสุมมูทีเด้อแม่นบานดาบานดาไปหน้าข้าพูดนาคจัดตุลโลกนี่กะหากกะหักยันบาปทั้งมวลพระนั่นเหลียพระนาไลอีสวนอีสกบินหนีสนันเบานั่นเด้อผู้นั้นดื้อนั่นดื้อนั่นนะผู้นั้นน่ะนั่นนาเบ้าเรื่องบาปเลี้ยวกะสันกะสลายันคักปันอย่างมันมีเลียนติดอย่างกะบาเป็นเห็นจองถ้าไปดื้อเดือเดือเป็นตามปองตามปะกะทางบาปมันเที่ยวบอกเด้อแม่ว่าเย่ลูกเดียวลูกเดียวบ่เงยบ่งอบุคลาเนื้อที่ท่านบอกท่านบอกอย่าไปเป็นตัวบาปนั่นซื้อว่าเท่าลูกผู้วินนั่นซื้อว่าเท่าทู่สูกำนั่นซื้อว่าเท่าโมโหโมโหสามเสือเก่งขาสัตว์เด้อแม่อยู่ในแรงลาแรงลาแม่รูปร่างบินยาบานูดีราชาแม่นกหนูผู้ปีกบอดเด้อพอมีทางสิริกสิริกมันได้ไปไกลสัตว์อยู่พื้นเป็นไต่ไปสามภูมิสามลาลาเรา เพื่อนว่าโตบาปนั่นมันเน่ามันกลัวมันสิงอีแม่เอ้ยบ่บาคางเหลือเลี้ยงหญิงชายมนุษย์บ่ว่าแต่สิบทในน้ำในหนองบาปกะค่อยเล่มองเห็นมืดเอาโลดสัตว์อยู่ในด่านกูดบาปแปลป่านี่บาปคือแนวบอดีนี่ละอีแม่ตัวบาปเป็นตายานตัวบุญจังผู้งาม
งามๆคือสาวลำดวนนี่ที อันนั้นละเบอร์โทรเมื่อน้ำบัตรที่พอเหมือนเอาของลูกก็ได้ดอกโทรหาลูกก็หาพอคือเก่าละเด้อเอาเดินนิทานมาเนี่ย บัดนี้ของตอนฝากผู้เฒ่าถวายให้ย่าพ่อปู่เฮานำ ถวายให้เจ้ายาของเฮา บัดนี้จักเก่าเรื่องเมืองใหญ่พระราศีมีพญากสิกะนางป่องข้องตุ่ม มเหสีส้มเสียเมียหลวงเรียกว่านางจันท่าอีกเขาเน่าสั่งวังบุรี ข้องนครแต่กี่บ่มีลูกบุตรตานางจันท่าไปขอพอไปอินกันเลยใด อันว่าบุตรตาไทยแนวไส้เป็นเบียลอยคอยมือไหลสิเบาเลี้ยงเศร้ากะบอมีเตชะสุนีมะภูจะนาวิเวพระเจ้าสิบศาสตร์ที่แรกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นลงมาใส่ศาสตร์เป็น ตีเมใบ ลาเป็นตีเมเด้อพระเจ้าค่ะ รับด้วยเกล้า พระแม่นางจันทา พอพญากสิกะ <laughs> โอ้แปลงร่างใส่กันระเดือกมาจะลืมมีเรื่องก่อนนี่เด้อเพราะว่าลืมประจำ อ๋อ มเหสีจันทา <laughs> นั่งป่องข้องตุ่ม <laughs> ล่ำสิบมือกับเริ่มสิบเทียเฮือกันดิ ที่ตัวไม่แย่ลำดวนเถ่ามาแล้วมันคือเก่าเนาะสมองเนาะมันคือแต่เป็นเบาดิ กันจังรุ่นนี้เนี่ยใครอ่ะ เปรียบเทียบนิท่านใส่กันโอ้ยมีแต่พูงามๆเนาะอ่อนช้อนเนาะ วันนี้ เจ้าภาพหล่อที่สุดในงานครับ บาวพูดไทยเนาะ อานี่เด้อคุณแม่ฟังเสียงเมาเนาะเมียนเมาห้องเมาห้องเสียใหญ่ควันข้างงามนาสางเสียสู้เสียสู้ใหญ่ตัวเอาหายหลายพระก่อนเนาะเมียนเสียเต่าเสียเต่าเห็นนกกระโดดแต่ตะนนไว้โอบเห็นพิงขึ้นงาย่างเดี๋ยวเรือพอเห็นเดือนมูข้างมูข้างคุ้มผูกพระปัจจัยพอประพายลมพัดลมพัดป่าห่างดังวืนคิดว่าลืมดื้อเม่นข้าวขังข้าวขังข้าวหลังละดีข้าวที่ท่านเราบอกไข่ไข่เก่งเจตรางมาละจะก้าวเนาะเม่นบอนบ้านบอนบ้านเมืองเก็บปลาลาสีมีพญากาสิกากาสิกาที่นั่งปอบของตัวไม่สีสมเสียเมียหลวงเรียกว่ารังจันทาเอกก็ไปเราสั่งบางบุรีกองนครแต่กี่บะมีลูกกุตานางจันทาไปขอพอไปเอ็นเลยได้อันนั้นเด้อบาบุญตาไทยตาไทยแนวสะเป็นเดียลอยค่อยบ้านใดดื้อเมียนสิเบาสิเบาแรงเท่ากับบอกเปลี่ยน ผ้ากันเมื่อยบ่เนาะเนาะ <laughs> อ่อนซ่อนหางเคียงบ่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาฮานี่พ่อกับแม่บ่วินหึงนางไก่นี่เป่าที่มีบุตตาบุตตาปั๊มเพชรนอมเลี้ยงพอได้ยินเด้อเมียนเสียงเบาเสียงเบาครับอาจารย์มิตรน้อย16 ปีเด้อเมียนขอบเก่าขอบเก่าความบ่เวียนแปลงมีเด้อพอตะนอนเองเมงเองเมงเองเมงมีเด้อพอตะมอนเองเมงเองเมงบ่ว่าคนตายอันเข้าไปมาผาดมาผัดปลา มีเรือพอละจอมท่อมเจ้ากองงอนี่ฝากมีเรือพอละจอมท่อมเจ้าท่อมเจ้ากองงอไหนมาพอข้าวนั่นองพุทโธกับปยอมปากบอกให้เขาตอนดักกล้วยอาหารกินดื้อเมนหมูกล้วยหมูกล้วยสมเบอร์เบียงหวานพอประท่านความกระหายโตปานนี้เข้ากับมีดื้อเมนเอามาเอามาบ่ท้องว่าเกจากว่ามีดื้อเมนพี่น้องพี่รองตอนเต่าหัวรุ่นรถมาตัดดื้อเมนใส่พุนใส่พุนผมเกียรตินครศรีขามคีรีดื้อเมนผู้ผาผู้ผาป่าดงพงไม้ นางจันทาเทิงไห้ น้ำตะไหลหงเออสองน้ำทางเธอ เลยโอ้ยน้ำโกนอยู่บ่เศร้า นั่งสะก่อนเด้อโอ้ยเห็นคนผู้งามก่อนเลยโลดที่ลืมก่อนล่ำเนาะ ทางไหนเมียจ๋า ก็อย่างอีกเนาะบัดนี้เนาะ ถวายให้ญาปปูเฮาสะก่อนเด้อ นี่ท่าน ฮะ หมอแค้นมาตาคณะใดอีกลูกหลา คณะใดกะจังหัวปอดมาต่อมาโลดมานำกันนี่ละ มาเป่าถวายปูโลด <laughs> หมอแค้นจะได้มาปากแดงดีที่กระดอด <laughs> เอาไปนั่งสะก่อนเด้อ เอาละหานี่นางจันทาถึงไห้ น้ำตะไหลหงสองน้ำทางเธอ เลยไอ้น้ำโกนอยู่บ่ เศร้า พอหอดปลาหมักเมารถมาเลียนเสาผักสารตีเลยขุดว่าสิปังยังเท้า เข้านั้นอินท่าไทยจังเหลียวไปเยี่ยมพอกันสิโลมือหน้ามันสีสาวาดวนไป พายอินท่าที่ลา ไทยถวายเดผู้สาให้ที่มีกุมารบานุ่งทรงประสงค์อี เท้าที่มีก็เลยตามตาเลียงการทวนทีสารที่รับหมู่โอ้ยคืนทวนคู่สุเนวให้คืนไปบอกแก้วพ่อเมียอยู่ทางหลังเฮาหรือปีตัวลงมา ตัวหลังดอกสั่งคืนดอกเมื่อบาน บทประธานเตมีใบฟังไปภาษาลองโอ้ยว่าโอ้นอสารทีเอ่ยเจ้าสิขุดฟังขาคือบิดาคอยตานสั่งสันบ่เศร้าสากรทั้งฟังที่มีขอบอกให้โอ้ยเศร้าไว้จะด่วนทำเฮาเก่งแหงอีกซ้ำเปียลอยกะหายดีพาชนนี้อยู่ทางหลังกะทางมีดังเอาให้เจ้าเอาคำนี้คืนทุนเสด็จพ่อเฮาหรือว่าที่มีลูกใดโอ้ยเศร้าเปียว่าแข่งขาเฮาสิไปอยู่ท่าดงใหญ่ที่มองเห็นเป็นศาลาใส่พอไปอินกระทำไว้ให้เจ้านำความเข้าทุนดงปิตุเรศบอกเหตุไทยบิดาเจง ตาวมา ตลอดฝูงตำขามวนหมู่เช้านี่ก่อนในนครแน่มาขบสู่คนจนใดเตือนคนไทยคนเสียเจ้าเมืองประกาศข่าวให้เข้ามาสู่เท้าเดียวนี้พระจานั้นเป็นนครหมู่บ้านในถิ่มปอยาเอายังให้มาฟังเทศนาจากบาเข้านี้สารตีลือเขนถึงเด่นพญาพอทุนสับซอบอกเรื่องโอ้ยเมืองบ้านดอกวันไว้ว่าที่มียังใดไปกระดวนอยากมาเห็นกาสิกาลา ชาพอพญากะตีคองถ้วยนี้ก่อนสีซองสาบูทองตีเป่า จากคนหนุ่มคนสาวทั้งหัวเด็กเล็กหน่อยโอ้ยมาพร้อมดอกพำมวนเดินทางมาลวน ลวนขบวนเฮตามเสด็จเมียจันท่าประดับเพชรจีไพสันสร้างกาสิกาเทียมข้างจันทานางเสด็จก่อนออกจากพระนครมุ่งหน้าใส่ป่าไม่ใจกะหาวดอกซื่นสมอยากกินพอยอดอมสมซื่นโอลาสาสีวกาในควรกะเลงตียังสร้างการเดินทางเข้านี้ตีมีกะเหลียวพอจากเสียงพินจากเสียงซอขบวนเฮียครั้งนี้สะเทือนกองดอกป่าไผ่ตีมีเข้าเทพไก่ตีมีนางสาลาคอยพอกะวอยวอยลัดเลีงไผ่กะจวนจอ บ่มีล้อลงสางจันทานางทลาใส จากว่าไผ่ ต่อไผ่ ญาติกันกอดลูกน้อย มาแต่ใส่ลูกลา เลี้ยงปุตาอยู่ทางใดบ้านเฮาบอ โอ้ขอบใจเด้อลูกเด้อโอ้ยได้ยามอย่างน้อ เอาคำหมากบ่เหลือจะคำที่ลูกหลา <laughs> โอ้น่ะมีหอดน้ำแดงคนนี้ ห้วยละขวดเขียวๆนั่นละพ่อมักเนี่ย ญาติฉันกอดลูกน้อยน้ำตา ย้อย เมียนยาวลงเอ้ยน้ำตาย้อยเมียนยาวลง โอ้ย ละนางบัดเดียวเป่าแค้นเกี่ยวสาวแล้วก็ลงเด้อ บัดนี้ฟังคุณลำดวนเด้อ เสมาเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ปันใด แฟนคลับเป็นกะลาย เอาขี้แค้นนี่ละ นะเล่นไปเล่นมา เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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  เสียงแคนดังจน จากคนเป่าที่เจ้ารักมาสมัครเป็นแฟนจังเป่าแคนแทนเสียงอาย เป่าไหลเย้าไหลสอย สุดเสน่ห์เต้น เลี้ยวต่อ ก่อความหักจากน้องสิของใด เนบ่นอ เต้นเร็วตะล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 ะเต้นเร็วตะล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 ะ เต้นเร็วตะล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 ะโอ้ยพากันฟ้อนงาม <laughs> ไม่ใช่ฟอดแล้วเมาแล้วก็ให้ร้องแต่เพลงท่านหลายจังน้อยเนี่ย เสียงแค่ไหน เสียงแค่ไหนเป่าเป็นลายกะลืมว่าลำลองยาวกะจากละเด้อว่าใจผู้บ่าวกะจากละเด้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาเชนเตะเล่นเล่นต่อยสาวเอ้ยหักคอยบ่ ต่อหล่นหล่นต่อยหักคอยหรือหักผู้ใด